ถ้าเราอยาก เป็นใหญ่
ครับ
เราต้องเดินเข้าไปหาปัญหาใหญ่แล้วแก้ปัญหาใหญ่ให้ได้
อืมครับ
นะ คนทำงานต้องไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อย ความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยคืออาภรณ์
ครับ
คือเครื่องประดับของคนขยัน
ครับ
คนที่ขยันขยันเนี่ยชอบเหนื่อย เพราะในความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันมีความสุข
ครับ
มีความหวัง ถ้าเราจับประเด็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว เราก็จะเลือกสรรงานได้ว่า
ครับ
งานนั้น เราทำไป ในส่วนใด บางทีประโยชน์ตนเนี่ย เราก็ต้องมาก่อน
ครับ
แต่มองเห็นประโยชน์ท่าน ต้องทำให้ท่านด้วย
อืม
ประโยชน์ของสังคม
ครับ ครับ
ทำเพื่อให้ มันเบา
ทำเพื่อให้จะเบา
ทำเพื่อเอา
ครับ
มันก็หนัก งั้นเราต้องนั่งบริหารเวลาว่าอันนี้เพื่อให้หรือเพื่อเบา
ครับ
คนทำงานต้องไม่กลัวเหนื่อย เพราะความเหน็ดเหนื่อยนั้นเป็นเสน่ห์ ของคนทำงาน
ครับ
บริหารอย่างนี้
ท่านมีโครงการใหญ่มากมายโดยเฉพาะโครงการล่าสุดอย่างเช่นการ โครงการสร้างวัดไทยเชตวัน
ใช่
ที่สาวัตถี และอีกหลายโครงการที่เกี่ยวกับบทบาทของพระธรรมทูตปัญหาที่ท่านพบขณะนี้ พอจะมีอะไร
ปัญหาที่การสร้างเชตวันเนี่ย
แจกแจงครับ ครับ
ก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการเริ่มต้น ที่ต้องใช้เวลา
ครับ
ในการวางแผนงาน ในการเตรียมการ
ครับ
เราสร้างที่กุสินารานั้นเป็นครู พอจะเริ่มทำก็ทำเลย
ครับ
พองานที่เรายังไม่ได้เตรียมการพร้อมลงไปทำก็จะมีตัวงานใหม่เข้ามาคือตัวปัญหาของสังคมที่ให้เรามา มันยาว
ครับ
มันยาว เราก็เอาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับกุสินาราที่ผ่านมาแล้ว มาลงที่เชตวัน
อืม
มันก็มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ชัดเจน
ครับ
แล้วก็มองเห็นกำลังของปัญหาทางเดินของปัญหาว่ามันจะเดินไปตรงไหน นั้นการเตรียมการสร้างวัดไทยเชตวันณขณะนี้ เป็นการ ลงไปตามจังหวะ
ครับ
จะโคนอาจจะช้านิดหนึ่งในเบื้องต้น อันนี้ เรื่องการติดต่อกับคนท้องถิ่น
ครับ
อันนี้แน่นอน ความคิดความอ่านบางทีอินเดียกับเรา
ครับ
มันเหมือนกับมีความต่างในความเหมือน เช่น เราไปทำงานเนี่ยมันใช้เวลามาก
ครับ
เราก็มาศึกษาเรียนรู้ว่าอ๋ออินเดียเขาเนี่ย เขา ไม่กลัวเสียเวลา
อืมครับ
แต่เขากลัวเสียโอกาส
ครับ
แต่พวกเราเองเนี่ยกลัวเสียเวลา อุ้ยวันนี้ไม่เอาแล้วเสียเวลา
ครับ
ก็เลยพลอยให้โอกาสนั้นถูกทำลายไปด้วย นั้นที่เชตวันเนี่ย เป็นงานเสียเวลาในเริ่มต้น
แนวคิดในการที่จะสร้างเชตวันเนี่ย เลือกเริ่มเดิมทีมายังไงครับ
แนวความคิดที่จะสร้างเชตวันเริ่มแรกมาจาก แผนงานของพระธรรมทูต
ครับ
ที่ไปเผยแผ่ที่พุทธภูมิ มีเป้าหมายว่า เราต้องขยาย พื้นที่ ความ เข้าไปดูแลคนผู้ไปแสวงบุญชาวไทยก่อน
ครับ
ที่สังเวชสี่แห่งที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและนิพพาน มีครบหมดแล้ว
ครับ
มีชาวไทยไป ได้พักมีชาวไทยเจ็บป่วยไปได้ช่วยเหลือพยาบาล มีชาวไทยไปต้องการพระสงฆ์องค์เจ้าเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ตามสถานที่ต่างๆเราก็มีพระธรรมทูต แต่ที่พระเชตวัน ที่นครสาวัตถีเนี่ย ยังไม่มีวัดไทยอยู่เลย
ครับ
การหาที่ใหม่สร้างวัดนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อเป็นการ สนองนโยบาย ของ พระธรรมทูตไทยคณะสงฆ์ไทย
ครับ
ที่ส่งพระออกไปประกาศพระศาสนา ที่เกิดขึ้นพุทธศาสนาคือความสำนึกในพระคุณของพระพุทธเจ้าว่า วัดเราเนี่ยบ้านเรามีวัดใหญ่โตมโหฬาร แต่ที่นั่น วัดพระเชตวันทรุดโทรม
ครับ
เหลือแต่ก้อนอิฐก้อนหินก้อนทราย ทำยังไง จะได้ฟื้นฟูวัดตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ในนามของพุทธบริษัทชาวไทย กับ ขณะหนึ่งชาวพุทธไทยเราเห็นว่า เรา สำนึกในพระคุณของแผ่นดิน
ครับ
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์พระประมุข เราก็มารวมกลุ่มกันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไร ที่จะเป็นมหากุศล
ครับ
ถวาย องค์ พระผู้ ทรงพระคุณอันประเสริฐของแผ่นดินไทยคือพระเจ้าอยู่หัว เราก็เห็นว่าที่อื่นมีวัดหมดแล้ว ที่เชตวันน่าจะเป็นแผ่นดินหนึ่งที่เรา สร้างวัดขึ้น ถวายพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วยกบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ถวายเป็นพระกุศลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เพราะที่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าอยู่นานที่สุด
ครับ
เราน่าจะเป็นบุญกุศล ที่เกิดขึ้นถวาย องค์พระประมุขแห่งชาติ ให้พระองค์อยู่กับเรานานที่สุด
ครับ
ด้วย
ครับภารกิจของพระธรรมทูตในอินเดียเนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกว่ามันเต็มไปด้วยความเชื่อศาสนา
ใช่
มากมายมหาศาล ถ้าเราจะประเมินผลงานที่ทางคณะธรรมทูตได้ทำไปแล้วเนี่ย พอใจเป็นผลงานระดับไหนครับ
ความพอใจพระธรรมทูตที่ทำงานเนี่ยเราพอใจมาก คำว่าพอใจมากเนี่ยเราไม่ได้ประเมินผลเองเท่านั้น
ครับ
เมื่อ เดือน กุมภาที่ผ่านมามีการประชุม พระธรรมทูตโลก
ครับ
พระธรรมทูตไทยที่ประจำประเทศต่างๆ
ครับ
พอท่านเหล่านี้ไปอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่นอยู่ออสเตรเลียอยู่สวิตเซอร์แลนด์ อยู่เมืองเหล่านั้นนะ
ครับ
ท่านคิดว่าเป็นเมืองเจริญแหละ
อ๋อ
แต่พอมาดูที่อินเดีย
ครับ
กลับไปมองกันโอ้ พระที่ท่านมาเป็นธรรมทูตที่อินเดียมีงานมาก จนถึงขนาดท่านถามว่า ทำไมที่พระธรรมทูตที่อินเดียจึงงานมากจัง
ครับ
ท่านถาม ก็ตอบกันว่าที่งานมากเพราะอยากทำ
ครับ
คนอยากทำงานเนี่ยมันมากทุกคนนั่นแหละ ทำไมจึงอยากทำ
ครับ
โถ เราเคยรับใช้เจ้าคณะตำบลแล้วก็มีความสุข รับใช้เจ้าคณะอำเภอรับใช้เจ้าคณะภาค
ครับ
จึงมีความสุขอันนี้เรามาใช้รับใช้พุทธเจ้า ต้องงานใหญ่กว่านั้น
ครับ
นะงานใหญ่ ก็ประเมินดูว่าความ
ครับ
สำเร็จในส่วนงานพระธรรมทูตสายอินเดียเนี่ย มีความพอใจ แต่ยังไม่ถึงที่สุดแห่งความพอใจ
ครับ
เพราะว่าที่พอใจนั้นก็คือหนึ่งเราสามารถ ขยายงาน ทางภาคศาสนสถาน
ครับ
ให้มีครบทุกแห่งแล้ว สองสาธารณวัตถุคือสถาปัตยกรรมศิลปกรรม วัฒนธรรม เราสามารถนำ คำว่าไทยที่ผ่านสถาปัตย์
ครับ
ผ่านศิลปะผ่านประติมากรรม ไปตั้งในแผ่นดิน อันเป็นจุดสนใจของคนทั่วโลกคือพุทธศาสนา
ครับ
นี่เราพอใจเพราะสายตาของคนทั่วโลกนั้น
ครับ
มีสายตามองไปที่พุทธภูมิเท่านั้น อันนี้เรามีวัดมีพระทำงาน
ครับ
แล้วคนอินเดีย ก็หันเข้ามา นับถือพระพุทธศาสนา
ครับ
และให้ความสนใจกับพุทธศาสนา ของประเทศไทยที่ไปตั้งในอินเดีย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของพระสงฆ์ที่เราสามารถ เจาะทะลุ ลงไปสู่สังคมพื้นฐานของเขาได้ ได้เดินทางไป
ครับ
อินเดียไปที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไปที่ประสูติที่แสดงปฐมเทศนา
ครับ
ไปที่นิพพานมันทำให้รู้ว่างานที่เราคิดมาที่เราเห็นมา
ครับ
มันเล็กไป